500กริยาภาษาอาหรับที่ควรจดจำชุดที่8คำที่3า1ถึง4ี่35 1หคว่มพลิกอิงกอลบายังกอลิบูอิงกอลิบอิงกิลลบัน352รหก่อผลกระทบก่อความไม่สงบอาซาโรยูซีรู้อาเทอรอีซาโรตัน35 3หบริหาร อาดารอยูดีรูอาดิรอีดารอตัน 354. สร้างวางรากฐานอัสซาเซยุอัสซิสุอัสซิสตัซีสัน 355. ยืนกรานอัสรรอยซิรูอาซิรออิสซรอรอนห้าเสริมเพิ่มเติม อัลาฟายูดิฟูอัดิฟอิดอฟะตัน357ดับเพลงดับไฟอัตฟาอายูตุฟิูอัตฟิอิตุฟาอัน358เรียกปล่อยให้เป็นอิสระ,อ,ะอัลตลาคอยุตลิกูอัตลิกอิตลากอนสามร้อยหถอดอ,อักละยูกุเลอูอักลิ ع, อ อิกลาอันสามร้อทำให้สดชื่นอันอาชยุยู่ชูอันน่อิอันสามร้อยหกสิฝากเอาดะยูดีเอาเอาดีอีดาอันสามกลับกลับไปบ้าอายาบูอูบุบาวาอัน 363าทำให้เจริญทำให้มีมงคลบารอกยูบาริกุบาริกมูบารรกาตัน364บ้วนน้ำลายบาซอกอยะบสุกูอุบสุกบัสกันส6 5ช้ก้าบาตูอายะบตูอูอุบตุบุตอัน 366ปรารถนากดขี่ล่วงล้ำบากอยาบรีอิบรีบารียน367กลืนบาลายับลาอูอิบลาบาลัน368หลงทางตาฮายตีฮ ah ูติไตฮัน369 ได้รับผลกระทบได้รับอิทธิพลตาอัศรยาตาอัศรูตาอัศรตาอัศรอนสามร้อยเจ็ดสิบพิจารณาใคร่ครวนตาอัมมาเลยาตาอัมมาลูตาอัมมัลตาอัมมูลันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสอดแนมค้นหาความลับตาจัศซะยาตาจัสซะซูตาจัสซเสตาจัสซุซัน 372. ท่องเที่ยวตา a จาวลยะตาจาวลูตา a จาวลตาจจวุลันสามร้อยเจ็สสนทนาตาฮาดาษะยะตาฮาดาษูตาฮาดาษตาฮาดุสันสามดีขึ้นตาฮัสนะยะตาฮัสนูตาฮัสนตาฮัสุนัน 375. นึกถึงตาดักการอยาตาดักกะรูตาดักกะรตาดักกุรัน 376. แปลตารุจามายู่ตารุจิมูตารุจิมตารุจามัตันส7 7เจ็ลังเลตารดดาดยาตารดดารูตารดดัดตารดดุดันส7 8แต่งงาน ตาจาวะยะยาตาจวะูตาจวจตาจาวุญสามร้อยเจ็สิบเก้าต่อเนื่องเป็นตอนตอนตาสลสลลยาตาสลซลูตาสลสล,สลตาสลสุลันสามร้อยแปดสิบปีนตาสลละ,ะลละก็ยาตาสลละกะูตาสลละก็ตาสลลูกอนสามร้อยแปดสิบเอ็ดสนุกสนาน ตาสัลลายาตาัลล่าตาซัลลาตาซัลลันสามเดินตลาดเดินชอปปิ้งตาซาวักอยาตาซาวักูตาซาวักอตาซาวุกนสามร้อยแปดสิบสามประพติตนตารฟ้ยาตาซอร์ฟูตาซอรฟตาซอรุฟัน 384จินตนาการตาวาระยาตาสวารุตาสวรตาวุรนายช่วยเหลือกันและกันตาอาวะนะยาตาอาวนุตาอาวันตาอาวุนัน386ใส่น้ำหอมตาอับตรอยาตาอับตรุตาอับตรตาอับตุรน387 มองแง่บวกมองแง่ดีตาฟะอาลายาตาฟะอาลูตาฟะอัลตาฟะอูลันสามร้อยแปดสิบแปดใช้ปรัชญาตาฟัลซัฟะยาตาฟัลซัฟูตาฟัลซัฟตาฟัลซูฟันสามร้อยแปดสิบเก้าเก่งดีเลิศตาฟาวะกอยาตาฟาวะกูตาฟาวะก็ตาฟาวุกัน 390ทําเป็นขี้เกียจตะก่ซาลลยาตะก่ซาลูตะก่ซัลตะก่ซุลัน391พบปะกันตาลากอยาตาลากอตาลากอตาลาเกียน392มีมลพิษมีสิ่งสกปรกตาลาวัตเซียตาลาวัตุตาลาวัต ตาลาวุธันสามมีสีสันตาลาวานะยาตาลาวานุตาลาวันตาลาวนันสาม้อยเก้เพลิดเพลินตามัตตายาตามัตตาตามัตตาตามัตตุอั ع, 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 นสามร้าทำนายคาดเดาอนาคตตนับบะยาตนับบูตนับบะ ต่นับบุอัน396สอดคล้องกันตาวาฟากอยาตาวาฟากูตาวาฟากเกะตาวาฟกุกอน397มุ่งหน้าตาวัจฮะยาตาวัจฮูตาวจัจฮ์ตาวัจฮุหัน398ราดคาดคเนคาดเดาตาวักก้อยาตาวักกูตาวักเกอ ตาวักกูอันสามร้อยเก้าสิบเก้าหยุดตาวักกอแฟยะตาวักกอฟูตาวักกอฟตาวักกูฟันสี่ร้อยถกเถียงยาดาลล์ยูยาดิลูยาดิลยีดาลัน